วัสดีครับน้องทองพรเนาะ
ค่ะสวัสดี
อ่าซื้อทองพรอีหลีเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ได้หลายบ่ครับงวดที่แล้ว
ได้ 1,000
โอ้ถือว่าหลายอยู่ตัวนี้
อืมได้พันหนึ่ง อืมได้เลขจากที่ว่าต่างศาลนั่นแม่นบ่
ค่ะ
อ๋อเดินทางมาจากนอกเลยเด้นี่
ออกสิไหมคะ
อ๋อ ฝันก่อน
อ๋อ
แต่ว่าสิได้เบิ่งอีกงวดหนึง
ที่ที่จะออก
เออ
ได้เพราะว่าเพิ่นสิกลับเดือนหน้าวันที่
ครับ
อืม
23บ่แม่นบ่
ค่ะ
อืม
อ๋อโอ้เดี๋ยวก็กลับแล้วบ่นี่กลับประเทศ
สิได้อีกงวดหนึงได้สองงวดงวดมื้อ
อีก
ค่ะ
อื่นกับ
ใดครับ
สองงวด
วันที่16นำไดนี่
กับออสเตรเลียค่ะ
ออสเตรเลียอ๋อ
อ๋อ คุณพี่อยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ
สัมภาษณ์เป็นภาษาอังกฤษสิ
ครับ
สิได้เบิ่งอยู่สองงวดอยู่ได้นี่
งวด งวดนี่ก็ถือว่าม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 าไทยปุ๊บถูกเลย
มาได้จักงวด
หรือยังไง
คันสิเอา
มามา มาทำมา มานี่
คันสิเอาความจริงก็คือถูกเกือบทุกงวดเนาะ
โอ
แต่ว่าเน้นๆ
ทุกงวด
้ยถูกเกือบทุกงวด
คือในบ้านเฮาคือสองงวดนี่ล่ะสามสามงวดนี่
งวดที่ว่า
อืม
งวด
00 ก็ฝันแม่นก็ฝันได้ 500 แต่
นี่งวดที่สี่เข้ามานี่ที่เพิ่นถือจังๆนั่น
อ๋อ
แต่เราไม่ได้เล่นตัด 0 เราคิดว่าไม่มาไง
อืม
ก็เลยบ่เล่น ก็เล่นแต่ 5005
ได้แค่ห้าร้อย
บ่ แบบว่าฝันได้ 500 งวดที่ออก 00 นั่นแหม
อ๋อฝันได้เงินห้าร้อย
ครับ
ใช่
ก็เลยไปเอาศูนย์ศูนย์ตัด
เอาออกบ่เอาแหม คิดว่า 00 จะบ่มาแหม
บ่เอา
อืม
เสียดายเนาะ
เออ เป็นคนสิว่า เป็นคนแบบมีเซนส์ฝันไปทางนี้นั่นแหม
พี่นี่เป็นคนที่ถูกงวดหนึ่งนี่ประมาณจักบาท
เล่นหนักแกเล่นหนัก
เออ หนัก
บ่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 สิบไหลประมาณจักบาทได้อยู่ประมาณห้าแสนได้บ่
หาหาแส
หรือเกิน
มันมีปีใดก็ได้อยู่ เพราะเป็นคนเล่นหนักอยู่ไง คือ 500,000 นี่
อืม
3 ตัวไง
อ๋อถ้าห้าแสนนี่สามตัว
เออ
ถ้าสองตัวก็ประมาณแสนสองแสนอยู่
เออ ประมาณนี้
ประมาณแสนสองแสนทุกงวด
ค่ะ
ว่าได้เลยเนาะ
ค่ะ ค่ะ คือว่าสิบ่เล่นแบบว่า
อืม
ย้ายไง สิเล่นแบบเจาะจงเอาเลย
อันนี้คือคือตัวโต้เลขนี่เฮาได้มาแต่ไสก่อน
น้องชายที่เสียชีวิต ที่เอาค่ะ
น้องชายที่เสียชีวิตมาบอก
ค่ะ ก็ขอกับเพิ่นนี่แหละ
อ๋อขอขอกับน้อง
จุดธูปนี่แหละ ขอกับน้อง
จุดจุดธูปขอกับน้อง
ค่ะ
มันก็เข้าตลอดบ่
ขอครั้งเดียว เพราะว่าเลาบ่แม่นคนเล่นเลข เราก็บ่ขอเลาดู๋ ค่ะ
อืม
แต่
ขอ
แต่ส่วนมากก็สิได้ตามฝันเจ้าของจั่งซี้
อืม ตามฝันเจ้าของนำ
นึกว่าหรือฝันอย่างเนาะ
ขอเขานำ
ค่ะ
ถือว่าเฮามีบุญน่ะเนาะถ้าบ่มีบุญก็บ่ถึก
แต่ว่าคันเราได้มาแล้วจั่งซี้ก็สิบ่มีหยังมา มาให้เราฝันจั่งซี้แหม
อา
คืองวดเมื่อกี้ที่เราจุดได้ที่ ที่ศาลปู่อะ
อืม ครับ
เราก็สิบ่มีหยังมากวนฝันเราจั่งซี้แล้วก็สิบ่ไปแบบหาอีกจั่งซี้นะ
ครับ อืม
เออจั่งซั้นแล้วมันใจมันจะเขวจั่งซี้ ก็สิอยู่แต่กับเลขตัวนั้น
อืมก็เลยใจอะจะอยู่ถ้างวดไหนที่ได้เลขแล้วอะใจก็จะไม่ไปไหนแล้วก็จะได้จดอยู่อยู่แต่ตรงนั้น
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่ผมถามจริงๆนะว่าพี่แต่ละงวดพี่ซื้อประมาณกี่ตัว
บ่หลาย ก็สิเอาสิเอาเลขที่เราได้น่ะกลับไปกลับมาจั่งซั้น
ว่าเหรอ
สมมุติว่า 11 เอ๊ย 775 ก็สิ 7557 7711 1551 แค่นี้
อืม ถึง ถึงสักสิบโตบ่ฮอดบ่
น่าจะบ่ถึง เล่นบ่หลาย
ว่าถึงว่าถึงเนาะเช่นงวดนี้เนาะงวดนี้ก็มีซ้ำนี้เลย เอาซ้ำนี้เลยบ่มีเพิ่มเติมบ่
แต่มักอยู่ 0330 นั่น
ตอนนี้ในใจมีตัวไหนแน่ บอกให้หมดเลย เอาเปิดใจให้ผมแนวผมสิอยากสิฮู้เปิดใจเจ้าของแนวว่า ทั้งหมดมีกี่ตัว
หนึ่งธันวา
ทั้งเบิดมีจักโตครับ
เดี๋ยวผมสิจดตามนำ
มีตัวใดแหน่ครับ
อ๋อ ก็เลขที่เราขอได้ก็เจ็ดเจ็ดห้า
เจ็ดเจ็ดห้า
ค่ะ มันก็เป็นหนึ่งหนึ่งห้าได้
หนึ่งหนึ่งห้า
อ่า
ค่ะ แล้วก็เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
เจ็ดเจ็ด
หนึ่งหนึ่งห้าด้วย
เจ็ด
หนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เจ็ดเจ็ด
หนึ่งห้า
ค่ะ
เจ็ดห้า
หนึ่งหนึ่ง
ค่ะเจ็ดห้าห้าเจ็ดนั่นแหละ
อ่า
หนึ่งห้า เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้าห้าเจ็ด
ครับ
อ่า
แล้วก็หนึ่งหนึ่งห้าข้างบน
หนึ่งหนึ่งห้า
อ่า
ครบป่เนาะเดี๋ยวให้ผีเพิ่นเบิ่งแหน่
ศูนย์สาม
ก่อนสิตัดสินใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ผีเพิ่นเบิ่งแหน่ก่อน
เอาปากกาแดงให้แกวงให้ด้วย
มีปากกา
แม่นบ่ตามนี้บ่อันนี้ตามนี้
ค่ะ
วงตัวเดียวเผื่อ
ถูกต้องบ่
อ่าวงวงตัวเดียว
FC เขาจะติดตาม
มีตัวใดเพิ่มเติมบ่
โดดๆ
อ่ะศูนย์สามสามศูนย์
อ่ะศูนย์สามสามศูนย์อีกอ่ะ
อ่ะศูนย์สาม เดี๋ยวเขียนศูนย์สามตัวเดียว เออ
ศูนย์สามพ่อ
เออ
ค่ะ
บ่ต้อง
ใครสุดเออศูนย์สาม
ค่ะศูนย์สาม
ผู้ใดสิไปเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเนาะ
เอา
อ่าสนิทเอาเอาให้เรา
ซ้ำนี่
ค่ะ
เอาให้เราวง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 
เอาซ้ำนี่เลยเนาะคักๆเอา บ่ต้องวงว่าพี่บอกว่าต้องวง เอาสม่ำเสมอกันเลยเอาเนาะ
เป็นอย่างให้ชื่อ
เนี่ยตัวไหนก็เสียวด้วยครับผม
อันนี้คือสามตัวของพี่มีแค่สองชุดเนาะ
ค่ะ
แล้วก็สองตัวมีอยู่ห้าชุด ใช่ไหมใช่ไหมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ตามนี้นะครับของคุณพี่เนาะครับอ่าเปิดใจให้แล้วเด้อครับ พี่น้อง ผู้ใดมักรอยยิ้มของเพิ่นก็ตามเพิ่น
มักรอยยิ้ม
ผู้ใดเออ ผู้ใดมักเสื้อเพิ่นก็ตามเพิ่นอ่ะ
มักเสื้อ
ผู้ใดมักตัวเลขของเพิ่นก็ตามเพิ่นโอ้มีแต่ตามเพิ่นซ้ำ
ตามเพิ่น มักแว่นเด้
งวดนี้ผู้ใดบ่ตาม
มัก มักแว่น
โอ้ย
เอ้า
อ่ะขอถามเอาเอามักมักสุดๆนี่ตัวไหนครับ
เอา
มักสุดๆเลย
นะสอบตัวเดียวเน้นๆตัวเดียวจั่งซี้ไหมครับ มักตัวใด
เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
คืองวดนี้คือสอบเจ็ดเจ็ด
ครับ
โอ้เนาะอ่ะนะครับ ก็มีทั้งหมดประมาณนี้นะครับของคุณพี่อ่า
อิหยังเกาะ
ทองพร
ทองพรโอ้ย
ทองพร
ผมเป็นคนลืม ผมเป็นคนความจำบ่ดีนะครับ
พี่ทองพรอ่ะขอบคุณ
หายเก่งยังครับ
ยังเก่งอยู่
ยังเก่งอยู่
ยังสั่นอยู่
เนาะอ่านะครับ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ทองพรไอ้ทอง
ทองพร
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 ทอง
บ้าน
นะ
พร
บ้าน
ทองพรนะครับ กับวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับ
ค่ะ
อ่ะนะครับ ใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ดูผ่านๆกันไปเนาะ
ทองพร
ค่ะ
ที่แกบอกว่าบ่เคยผ่าน
อืม
แต่ว่า
เขามาตลอด
เออเขาบอกว่าบ่เคยผ่านเออเนาะชอบเราก็ตามไม่ชอบเราก็ดูไว้เนาะนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ทองพรเป็นอย่างสูงมากเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับจากประเทศยังเกาะหลงลืมอีกแล้ว
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
อืมบ่ต้อง
ครับผมขอเนี่ย
แล้ว อ่ะ
แน่น
คอยเว้าแน่อ่ะขอบคุณมากคร
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ับสวัสดีครับ
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ